คุณนิวก็จะเป็นน้องคิมนะครับหมดแรง หิวข้าวสั่งข้าวมายังอ่ะหรือไปกินข้างนอก เอฟบอกหมดแรง <laughs> นักกีฬาน่าสงสารเงี้ย อ๋อตบ ตบแดงมาแพลนครับ ทำไมเหงื่อออกอะน้องใบหม่อน คนเยอะตื่นเต้นใช่ไหมลูกอืมพี่เอฟแม่นไหม แม่นด้วยหล่อด้วยป่ะอืม ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันอีกครั้งครับคุณนิวนี่รู้สึกว่าจะมาจากอยุธยานะนิวชีวะ น้องอายุเท่าไหร่ครับผู้ชมถามมา ยี่สิบเอ็ดนะครับ น้องใบหม่อน ทีมงานดูแลนิดครับน้อง เอฟวันหิวข้าว <laughs> แดงไปมาบอกหิวข้าว อ่ะจัดไปนิว เอ้า ทำไมตากล้องจับแต่มุมนี้ ได้ไปหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มแล้วนิวบอกกันไว้ก่อนครับใจเย็นครับสนุกใจเย็นนะครับ โอ้โห โมโหหิวหรือเปล่า ใจเย็นเอฟนี่พี่เอง เราดูน้องคิมพนัทอ่าต่อจากคิวนี้ครับผม เอฟ ซี New Chivas เนี่ยครับเพื่อนเข้ามาแซวนะครับ นี่ไซส์เข้ามานะครับ ตบอะไรไปอะเมื่อกี้ น้ำเงินใช่ไหม ให้มันบางครับเอฟ จะยังไง จะวนมาลอดเหลืองมาตรงนู้นก็ไม่ได้ ต้องมาเล่นหลุมกลางนะ เอ้ยยังไงไม่โดนครับ โอ้อยากให้เอฟกินเหลือง รู้ รู้นะคิดอะไรอยู่ อ๋อเอฟกินเหลืองแล้ว ผู้ตัดสินต้องไปตั้งลูกตรงนู้นอืม ต้องอัดฉีดนะครับอัดฉีด แบบผู้ใหญ่ไก่อะเหลืองละสองพันอย่างเงี้ย คนสุดท้ายนะครับจะเป็นน้องคิมพนัทนะครับ น้องอายุสิบเอ็ดปีนะครับ อยู่ยังไงแดง เอฟเหมือนจะเริ่มมีอาการบิดๆแล้วครับหิวเหนื่อย <laughs> ผมขอจีบมากกี้ <laughs> ไม่มีใครรังเกียจหรอกครับมีแต่ขยะแขยง แหม่ ชงเองตบเอง อ้าวคุณนิว ตบแดงไปตอนไหนทำไมไปเล่นเขียว สกรูถอยหลังมากินน้ำเงินนะ อืมหายไปเตะโอ้โหเจตนานะครับ การเตะเพื่อจะเปิดหลุม น้ำตาลเล่นได้ไหม มีเบอร์นิวไหม <laughs> เขาแทงอย่างนี้จะตามไปกินก็อีกพะโถ ตัดภาพบ่อยไหมครับหมายความว่าไงครับ บ่อยๆหรือว่าบ่อยไป ผมว่าผมผมไม่ค่อยตัดแล้วเนี่ย <laughs> ผมก็หมดแรงเหมือนกัน <laughs> ตั้งแต่เช้าแล้วเหมือนกัน อืมสวยงาม ตอนนี้สมาชิกด้านหลังเริ่มคึกคักกันแล้วนะครับอืม แดงมา ฮึดหน่อยเอฟอ่าเดี๋ยวก็เฟรมสุดท้ายแล้วนะ โต๊ะนี้ เปิดยันเช้าเปล่า ช่วงแข่งขันนี่อาจจะไม่ได้เช้านะครับ เพราะว่าน้องๆต้องมาเตรียมงานกันแต่เช้าครับ น้องคิมคู่ต่อไปครับ คู่สุดท้ายนะครับ เป็นน้องคิมพนัสนะครับ หมูแข่งกี่โมงพรุ่งนี้ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ห้าโมงเย็นครับผม ปากน้ำนะครับ หมูปากน้ำก็จะลงสนามในรอบ หกสิบสี่ คนนะครับ เกมสุดท้ายแล้วเอฟ ฮึดหน่อย ตกเขียว อ้าวผมไม่โดนอะไรเข้า อ่ะไม่เป็นไรเบิ้ลไปแล้ว เหมือนมีนิวไม่อยากเล่นแกเขินแล้วครับคนไม่เคยแทงออกกล้องนะครับ ก็เขินนิดนึง อ๋อคุณม่อนบอกว่าเปิด สิบเอ็ดโมงปิดตีสองนะครับคุณม่อน คุณ ม่อนเนินผาสุก แกแกสนุกน้ำเงินครับลูกนี้ แทงให้เอฟดูนะครับว่าแกสนุกยังไง เล่นกับพี่เอฟ เติมน้ำมันสักครึ่งถังครับ อยากเล่นกับพี่เอฟก็มาที่นี่นะครับ เอฟแข่งอีกครั้งวันที่สองนะครับ โอ้โห วันที่สองนะครับเชิญนะครับหมูพรุ่งนี้นะครับหมูก็ยังเปิดโอกาสให้เพื่อนๆได้แทงด้วยอยู่นะครับวันพรุ่งนี้ ห้าโมงเย็นนะครับหมูแข่งจบ ไม่ว่าแพ้ชนะยังไงก็ได้ meeting กับเพื่อนๆแล้วครับ แทงหน่อยนิวจัดไป ขอเบอร์นิว <laughs> นิวแทงอย่างนี้ขอเบอร์ใหญ่เลยแม่ เอา ไอ ดี ไลน์ไปเลยมั้ย น่า <laughs> พอแล้วยังเอฟเขาเหนื่อยแล้ว อ่า อ่ะให้เขาแทงให้คุ้มหน่อยโต๊ะอยู่ที่สี่แยกหนองยี่บู ศรีราชานะครับเรียบมอเตอร์เวย์นะครับผม ค่าสมัครเท่าไหร่ครับเฟรมหนึ่งสตาร์ทที่ หนึ่งพัน บาทครับ ขอภาพโต๊ะพีเอฟโต๊ะเดียวได้ไหมครับแล้วผมตัดไปโต๊ะอื่นที่ไหนอะครับ ผมไม่เข้าใจคุณโอมต้องการอะไร ผมก็ถ่ายโต๊ะเดียวนี่ครับ อยากอยากได้มุมกล้องที่ไหนมาเลยครับมาที่นี่เลย จัดแจงเลยเดี๋ยวผมบอกว่า คุณโอมนะ อยากได้มุมไหนโอ้โหลูกนี้หายไปเลย เอาขาวมากินดำด้วยนะนี่ โอ้โหสุดยอดครับ นะมาเลย นะนี่ มาร์คเจนะครับท่านี้ คิดว่าพลาดยังไม่พลาดนะหายไป สนุกสนานครับคนสุดท้ายครับ ฮึดหน่อยเอฟ หวัดดีลูกหวัดดีลูกเชิญครับน้องคิมพนัทนะครับคิมพนัทนี่เขา อ๋อตัดมุมบนออก คุณก็อย่าไปดูสิผม มาถ่ายโต๊ะสมาคมผมก็ต้องการให้เห็นบรรยากาศกว้างๆนะครับ ถ้าอย่างนั้นคุณต้องต้องไปดูสนุกเกอร์โลกแล้วล่ะครับ นะเข้าใจนะครับว่ามันเป็นรายการในคลับ ก็ต้องประชาสัมพันธ์โต๊ะให้เห็นบรรยากาศกว้างๆมั่งนะครับผม ต้องขออภัยด้วยครับอาจจะไม่ถูกใจนะว่าต้องการมุมโต๊ะอย่างนี้ บางทีผมก็หิวข้าวเป็นนะ